นี่ดิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อยู่กับเราช่องพังลำดวนนะคะ วันนี้จะมาแกะของที่นี่นะคะ คุณแม่ใจดีนะคะ คุณพี่ FC ที่ส่งมาให้กับควานลี่เด้อวันนี้ได้รับแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เรามาแกะดูกันนะคะว่าจะเป็น อะไรยังไงนะคะ ในข้างกล่องเขียนออกว่าเป็นต้นไม้นะคะ
ออกซื้อไม่ได้
จากพี่จาเนาะนะคะ วันนี้ก็ได้รู้แล้วแหละว่าเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแกะให้แม่ๆพี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ
ขอขอบคุณ
ก็ขอขอบพระคุณนะคะ พี่จานะคะ นางฟ้าใจดีนะคะ ที่เข้ามาเมตตาสาวๆแล้วนะคะ ป้อนผลไม้นะคะ ก็ยังเข้ามา เมตตาให้กับ ควานลี่นะคะ ได้ มีความรู้ได้มีอาชีพนะคะ
ต้นไม้มงคล
ได้ส่งไม้มงคลมาให้นะคะ มาดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง อุ๊ยเขาติด เขามัด พี่เขาก็แพ็คมาดีนะคะ แพ็คมาดีมากๆเลยนะคะ มีล็อกด้วยนะคะ มีล็อกไม่ให้ กระแทกเนาะ แม่ เดี๋ยวให้คุณยายช่วยแกะแล้วกันเนาะ
โอ้ยสวยมาก แกะก็ไม่เจอ
ได้ไหมแม่ <laughs> หาที่แกะไม่เจอเอามีดตัดวะเขาติดกาวนี่น่ะ
หาที่แกะก็ไม่เจอ เทปใส
กดข้างๆ
โอ้รดน้ำมาอย่างดีเลยชุ่มชื่น
เขาต้องให้ชุ่มมาอยู่แล้วล่ะ โอ
โอ้
้ ฟาดโถฟาดโพเจ็ดสีค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่จามากๆเลยนะคะ
ขอบคุณคุณจานะคะ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ พี่จาจ๋า
ขายดีนะคะ
อันนี้
ขอบคุณนะคะ
แม่อาจจะโชว์ตรงนี้ดิ แม่วางลงดิ นี่นะคะ ต้นโพเจ็ดสีเนาะค่ะ อันนี้เป็นกิ่งนะคะ ที่มาให้ชำเนาะนะคะ ที่มาให้ชำ อันนี้โอ้พี่เขาก็ซีนมาอย่างดีนะคะ โพเจ็ดสีนะคะ ครบสีเลยนะคะ มีทั้งใบเขียวนะคะ ใบเขียวแต่ ขอบแดงนะคะ โอ้โห คือ ครบมากๆเลยนะคะ ถูกลักษณะมากๆนะคะ ใบด่างค่ะขอบแดงค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยที่ให้
ใบสองสีค่ะ
ความเมตตาครอบครัวควานลี่นะจ๊ะ
ใบเหลืองนะคะ
ไม่พ่อ
และก็ใบสีแดงนะคะสีชมพูนะคะ
เอาไว้
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณจาที่ส่งต้นไม้ต้นโพสีต้นไม้มงคลมาให้ควานลี่นะคะ คุณยายก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุขความเจริญนะคะ คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองนะคะครอบครัวของท่านเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ให้ ประกำช้างของเราติดตามคุ้มครองไปตลอดนะคะ ทำกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินล้านเด้อขอบคุณค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้ช่องพังลำดวนช้างไทยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณ